เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สู่ผู้สู่คนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีได้เพียงเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน สู่เกียรสู่มุมเนาะเพียงเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแดกได้เพียงเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย ของดำพี่น้อง <laughs> ไส้หมู ไส้อ่อนครับเด้อ ไส้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ไส้อ่อน เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ามันแฮ่งดำพี่น้อง บ่าวแดกเฮ็ดแนวใดบุ มันคือสีดำแท้เด้ อบเอาพี่น้อง มา ลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องบ่หลายใหญ่ห่างเนาะ แจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ มาลุยกันเฮา น้ำยาบ่เติมดอก มันเที่ยงนะพี่น้อง มันบ่ได้บรรยากาศ มาพี่น้องมา โอ้ หลายมื้อหลายเว็นแล้ว บ่ได้กินอันไส้อ่อนพี่น้องเด้อ สั่งไส้อ่อนมากคือ เฮ้ย แต่ว่าของดำน่ะมันแซ่บเด้พี่น้องเด้อ <laughs> เน้นเด้ ของดำเพราะว่ามันแซ่บเด้ อู้ มา มาพี่น้องมา ไส้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เน้นคำว่าไส้อ่อนแท้ๆเด้อ อ่อนอ่อนเด้ มาลุยกันโลดพี่น้อง แจ่วแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดให้สุดฝีมือเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ บ่าวแดกเวฟเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ย่างเด้อ เอาเครื่องไมโครเวฟมา มันก็เป็นสีดีซะเด้ ว่าสิดังไฟย่างพี่น้อง มันบ่มีถ่าน มันกรอบดีขนาดพี่น้อง เป็นแต่มันแห้งพี่น้อง ลวกก็กินดูแล้ว ลองย่างเบิ่ง ของแท้เด้อพี่น้อง ใส่ของแท้ มันสิมันๆ พี่น้อง มันสิมีหยังอัน หัวอาหารอยู่ข้างใน ในนี่บ่พี่น้อง คิดว่าเด้ มันๆ ซะ คือห้ำบ่ ฮ้อน เอ้า ฝน คันมาเบิ่งกับแก้มเราหน่อยพี่น้อง แรง สาขาเยอะ บ่าวแดก <laughs> บ่าวแดก บ่าวแดกเป็นเวฟด่วนพวกละบ่พี่น้อง มันแห้งไหม ย่านมันบ่สุก ที่กินไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ เบิดก็บ่เบิดโดนกระซ่างมันเนาะพี่น้องคลิปมื้อนี้ ผักไปเลย คิดพ้อสมัยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพี่น้องเลย ยามมื้อแลง เลิกจากงานจากการมาแล้ว โอ้ย กับแกล้ม แห้งเย็นแห้งเหนียวพี่น้อง เริ่มเหนียวแล้วมันเย็น ใครจะกินร้อนๆ ให้ว่าแซ่บ ระหว่างลวกกับย่างอะไรแซ่บ บ่าวแดกบอกได้เลยว่าลวกแซ่บกว่า อันนี้มันแห้งโพดพี่น้อง มันเป็นลวกนี่มันยำง่ายกึดไปเลย บ่เบิดดอก ไว้แกล้มดอกมื้อแลงพี่น้อง บ่เหลือแท้มื้อแลง บ่เบิดเด้อพี่น้อง พอ กับแกล้มมื้อแลง บ่เวิร์ก สู้ลวกบ่ได้ พอเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่เบิดเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ มันเหนียว แฮงเย็นแฮงเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ จ่งไว้กับแกล้มมื้อแลงก็ได้ดอกพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ บ่เบิดพี่น้อง